ไปเห็ดอานาอ่างกบเนาะมันมีผักปอเนาะ
ขึ้น ขึ้นทางไหน
เอาก้อยยังดีอยู่
แม่น้องบีมบ่ดำนาฮักกะแล้วเนาะเมื่อวานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ต่ออ่างกบต่อเนาะนี่เออย่อคักๆเด้อบาทเธอเดี๋ยวก็ได้ไปใหม่อีกโอ
หยวกอ้ยู่ลำบาก
ผู้ลังคนนี่
เป็นแม่ลูกอ่อน
เอาคักๆเด้อบาทเธอยังบ่ได้ดีเด้อ
ทีมงาน thip channel เนาะเป็นทุกอย่าง
กลัวมันเข้า บ่ไปแล้วล่ะวะเนาะ
ตายตายเฮ็ดอะไรนี่ฮะใช่ลายไหม
เออนั่งมึงจะได้กับผู้ควายมึงบ่จังแต่ป้องนะ
เขามีไหม
เลยนะ
ให้มันตายลงเองเพราะว่ามันจึงหัวตัวได้ตายบ่ตายตอนนี้ก็ปล่อยลูกกบเขาลงแล้วเนาะนี่
มันขออีก
ไหลกบ
กบ กบมันบ่จักอันนั้นเนาะ
พี่อ้าวจะไปเหยียบกบดีแนวแนวอยู่ตับแตกไปแก้วสบายดีแถมผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้อ่าทิพกำลังสิออกหน้าเนาะพี่น้องสิไปเห็ดอานาอ่างกบเนาะแล้วก็พอดีตอนนี้พอดีอ่าทางผ่านที่จะออกหน้าพอดีเป็นบอนอันนะน้องน้องมันมีผักปอดเนาะก็เลยจะเก็บผักปอดไปเห็ดอานาอ่างกบพร้อมนี่มันบ่มีผักอันนะกกอีหยังก็จอกค่ะเนาะเอาอันนี้ก็ได้
นี่ใส่อะไรเนี่ย
ฮะใส่กระตารถนะจอมใส่กระตาอ่ะโอ้เอาไปใส่เอาไปใส่ก๊กเนี่ยอันนั้นกันแน่ก็ดีเด้น้องอยู่เถิงนะอ่ะเอาสำนีก่อน
ใส่ ไปขึ้นขึ้นทางไหน
นี่ปลาแก้วก็สิคืนนี่คืนน้ำปลาแก้วนี่คืนน้ำปลาแก้วเด้อ
แพนด้าอยู่ข้างกลางสไตล์คัดถ่ายยิ้มหวานๆ
พี่ค่ะ
มันคือน้ำปลาพี่ไว้
ขึ้นน้ำผักแก้วไว้
พูดคืนน้ำปลาแก้วไว้ไว้อย่าคืนอันนี้
ขึ้นได้ว่าไปขึ้นกระตาผมไป
ตายเมื่อคืนนี้มาตายไหม
ไปคืนพุ่นมึงอะตาย
ขึ้นก็คือเก่าเล่าแพนด้า
เอาแพนด้าไปนั่งข้างล่างมันมึงนั่งอยู่ล่างแพนด้า
ลงนะลง ลงอยู่หานนี่ด้า
เอาสิโลกเนาะ
ลง
พี่นะเอามาคืน
ด่าลงด่า
ลง
ข้างล่างเลยนะ
ไปไปไอ้แก้วมันเป็นนี่ของน้
เอาขึ้น
นะ
มา
เอาเถอะ
ออกมา
อ่าเดี๋ยวทิพย์สิขึ้นไปเบิ่งอันนั้นลูกฮวกเนาะว่ามันเป็นจั่งใดมื้อนี้เพราะว่ามื้อเช้านี้ทิพย์บ่ทันได้ออกเนาะตอนนี้ก็ประมาณสามโมงสี่โมงเนาะพี่น้องยังเอาไว้อยู่โอ้ป้าเด่นดองๆอยู่มื้อเช้านี้ยังบ่ได้มาจอบเนาะพี่น้องเราก็ออกหน้ามื้อนี้เอาก้อยยังดีอยู่นี่นะยังเป็นๆอยู่เนาะแสดงว่ามื้อนี้คือสิบ่ตายหลายติมื้อนี้เพราะว่าแต่ละมื้อเพิ่นต้องตายเนาะเออยังดีๆอยู่ยังบ่เป็นหยังนี่เนาะกำลังสิเฮ็ดอ่างกบแล้วนี่หั่นดีขนาดเดี๋ยวบ่เปลี่ยนน้ำดอกเพราะว่าจักหน่อยก็อันนั้นแหละอันนี้ทิพย์เอาลูกเอ้ยบ่แม่นเอาอันน่ะอิหยังก็อ่าอาหารลูกปลาดุกให้กินนะปีนเด้วๆอยู่เรือน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะตอนนี้ <laughs> แต่ก็ยังดีที่เรืออันนี้เป็นคันนองเนาะพี่น้องซึ่งที่เบิ่งจากรอบๆแล้วเนาะมันต้องการพื้นที่ที่แบบลาดเอียงเวลาเปลี่ยนน้ำมันจึงง่ายเนาะทิพย์ก็เลยแบบเออมันอยู่ไกลๆนองก็เลยแบบว่าสิเปลี่ยนมามาเฮ็ดอยู่จุดนี้แทนเนาะนี่เวลาแบบอ่าไล่น้ำก็สิไล่ลงนองเลยแล้วก็ถ้าจะขยายใหญ่ก็ขยายไปทางนี้เอาเนาะนี่จะเลือกหม้องนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้หั้นสิหม้างใหม่สิหม้างใหม่แล้วก็สิเฮ็ดยับๆมาทางนี้เนาะส่วนแบบรูปแบบอิหยังต่างๆเนาะที่แรกที่ว่าอยากก่อเฮ็ดแบบว่าอ่าเฮ็ดอ่างดินเนาะแต่ว่าเห็นพี่น้องบอกว่ามันอยากคาวๆเนาะคันแบบเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดดินเฮ็ดเฮ็ดแบบดินบล็อกเอามาเทเนาะพี่น้องบอกว่ามันอยากคาวๆก็เลยแบบว่าเฮ็ดแบบผ้ายางสีเขียวจั่งซี้มันมันจั่งต้นทุนต่ำแล้วก็มันมันบ่คาวเนาะก็เลยแบบจะเลือกใช้แยงเขียวแทนแกนมะพร้าวเบิ่งแกะ
หาพอบ่
พอแล้วติบ่
แม่มาสิคุยนี่มั้งเทียบมันมันขุดบ่ได้
แกะนะ
เจ็บมือเนาะเพราะว่าดาบมันนี่เป็นเหลี่ยมแห้งขนาด
ลองสัวข้าวมันก่อนเดี๋ยวมันตายก่อน
ต้องไปซื้อสองอย่างอีก
ซื้อบ่ทันแล้วห้ามย้ำบ่มันนี่
นี่กะเริ่มต้นเนาะ แม่น้องดีมกะกำลังขุดคุ้ม สิเอาผ้าแยงใส่เอาบ่ เอาผ้าแยงออกมา
บ่ เพราะว่าได้ตายเมื่อเอาอันตะปูมันสิเอาตะปูมาสิบ่เอาคอนตีมา
คอนตี้บ่แม่นอยู่ผีบ่หรือว่าอยู่ไส
คนตี้มาพร้อมเด้อ
ไปคอนตีนำเด้อ
ก็สิซื้อปานนั้นบ่
คอนตีกลับมาเด้อ
โอ้คุดมันค่าหา
มันมีหักหากันกกอันนี้เนาะกกขาวๆมันก็ยากแน่
หา ขาวมันคุดหยาบ
อดเอาแม่น้องดีม
สู้สู้
จะหน่อยก็ถึกเลขก็ซื้อรถแมคโครรถแม่น้องดีมเลย
สู้สู้สู้ มาโจกอันนี้
แมคโครหน่อยเด้
คือว่าของดีโดยหลายๆพอติ
เอามาใส่งานเบิ่งดู เนาะ
คุดจะใช้ฮะใช้
ซ้ำลักเก๋านี่แหละ
จะเฮ็ดไว้บ่ได้กว้างเนาะที่จริงหม้องนี้พอน้องนิวว่าสิเอาไว้เฮ็ด อันคอกเป็ดเนาะค้างเป็ดหน่อย
คือว่าเอากลมกูเอาไว้ก่อนว่าบัดเวลาเขาอะนะจึงบ่ได้ขยายอีก
อืมแต่อันนั้นใหญ่หลายเฮาก็ยากเสียเนี่ยมันบ่ได้พอได้ผาแยงเฮานี่ต้องคำนวณผาแยงพี่
เออซ้ำเก่าก่อนซะ
อืม
แบบนี้ปะ
มันบ่ยากดอกเรื่องขยายหั่นเฮามีแต่ขุดอันนี้ยับออกซื่อๆเนาะกะ
แม่น ลองเนาะพี่น้องงวดแรกเนาะ ฮะ เพื่อนแม่น้องนิว
ผู้ซอยเออ มาคุมงานได้น้องนิวก็ได้ มาเบิ่งป่าเฮ็ดเวียก
เพราะว่าบุญผัวเอา
อืม บ่มีผู้เอาแล้วพุ่นเนาะพอก็ไปเลี้ยงงัวกับปลูกสาลี่อยู่พุ่นเนาะพี่น้องอยู่ผากสวนเบื้องนั้น เลี้ยงงัวไปพร้อมเนาะแล้วก็ปลูกปลูกสาลี่ตัวที่ยังเหลือเนาะสาลี่ข้าวข้าวเหนียวเนาะตัวสีตัวสีขาวเนาะนั่นแหละสาลี่ข้าวเหนียวสีขาว
อืม
น้องนิวกับแม่กะ มาซอยป่าเห็ดสวนเอ้ยเห็ด <laughs> เห็ดโคโค่ แพนด้า แพนด้า จะหน่อยพอน้องนิวเลี้ยงงัวอิ่มกะมาซอยกันเนาะพี่น้องเพราะว่ายานมันค่ำก่อนเนาะเพิ่นว่าอยากให้ท่านได้ปล่อยมื้อนี้ พวกเฮาก็เป็นแข็งเป็นขาเลยเด้แม่น้องนิวเขาไปเบิ่งมื้อนะ เป็นแข็งเป็นขาหมดเลยเด้งออยู่ตามอันแผ่นเหล็กอะนะโอ้ เฮาว่าตัวใต้กับใต้นำก็มีเนาะก็ก็เลยฝ่าวปล่อยเนาะเพราะว่าคือโตมันใหญ่ขึ้นจังซี่กะ อ่าออกซิก็น่าสิบ่พอเนาะมันคับแคบเกินไปคันซ้ำอันตัวที่ยังอยู่กิน
ฮักก็แล้วแต่ดำหน้าเนาะก็เลยมาเฮ็ดเวียกต่ออีก
แม่น้องดีมว่าดำนาฮักกะแล้วเนาะเมื่อวานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ต่ออ่างกบต่อเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะแม่น้องดีมก็เลย มันขนาด
สู้ชีวิต
<laughs> นี่เออย่อคักๆเด้อบาดเธอ เดี๋ยวก็ได้ไปใหม่อีก <laughs> ไพ่สิไปเฝ้าบัดนี้แม่น้องดีบแล้วบัดนี้นี่แหละไปห้องหมอเมืองส้นนี่แหละ
เอาบ้านเฮาแม่น้องดิมจะไปได้เนาะ
<laughs> คันถ้าเป็นอิหยังอีกบัดนี้เนาะบาดบ่ดีอีกบัดนี้แม่นนี่แหละห้องหมอเมืองส้นนี่เนาะให้แม่น้องดีบไปเฝ้า
เปลี่ยนกันบ่
เบียนกัน
เนาะ
ตายคือสิบ่ไปเลยรอบสามนี่
บ่อยู่เราเมืองเราได้อยู่
อ้าวกระแจรู้จักอีกเลยเนาะพูด <laughs> ยังบ่ได้หอดใจเนาะ
ผักโหนกก็คือได้นี่อีแม่บ่เอามาทิ่มใส่
อ้าวข้างนอกปลูกเนาะก็เกิดแหละผู้ใดอยู่คันตัวนะบางงามๆบ่ผู้พูนผู้อยู่บองเขียวๆหั่นนะ
เสียดายแต่ดินมันบ่งาม
ข้างนอกนั่นนี่
เอาบ่
ถึงทางนั้นเนาะ
รักใหญ่เนาะรักใหญ่เอาไว้แจ้จึงสิครึ่งหมู่ได้
กำลังเลี้ยงแน่เนาะ
เนาะ กำลังได้อยู่สามลัก
น้อยๆ
สามลักเนาะก็ทางนี้ก็ได้อยู่สามลักคือกันสี่ลักเลยเนาะทางนี้แต่ห้าลักมาเพิ่มอีก
นมบ่เป็นก็นมเหีย
อืมนมเฮียอีกจังหน่อย
ได้อีนมเหีย
แม่น้องดิมไปโทษและขนมเฮีย
เป็นนมมันวิชาใช่เยอะนมบ่
มันคือนมนิซ่ากันยังว่าซื้อเอาใหม่
ซื้อไม้ได้อยู่แต่อันนี้มันแพง
แพงและซิลิโคนมันแพงเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ซิลิโคนเพราะว่าโควิดมันไปยากนมก็เริ่ม
โควิดแพงดิโควิดเห็นให้ยังก็แพงไปหมดทุกอย่าง
นมก็แพงซิลิโคนก็แพง
ค่าดองก็แพงขึ้นได้บ้านเฮาทางดีละ
อืมขาดองก็แพงน้อยอย่างว่าทางดีเดี๋ยวนี้
ถ้าข้าวปุ้นสิบล้านเนาะ
นี่ก็นำน้องเขาเนาะพี่น้องนี่เต็มเลยเด้เต็มเต็มสิเต็มซ้ำเก่าเลยเนาะตกตกมาเมื่อวานนี่ก็ไข่แน่เนาะ
เอ้า ปลูกเฮ็ดหยังคือว่าบ่แม่นให้เลี้ยงงัว
เฮาอันเฮาอันดูดน้ำไปดำนาเนาะกระบกไปไล่เติบแต่ว่าฝนตกมาเติมอีกเนาะเมื่อคืนนี่ก็
ได้แก้วรักไหมแก้ว
เพิ่มขึ้นมาอีกแหละ
รักนี่ย่อ
ว่าสิซื้อป้ามาเลี้ยงมาปล่อยกันยังบ่ทันได้มีอันผู้ใดมาขายเนาะพี่น้องใส่นี่ก็ได้
คือบ่ซื้อผ้าเอาเอาผ้ามาพันเด้ ขุดใหม่
อืมแป้งเอาทางนั้นได้จ้ะแป้งใหญ่เนาะ
แป๊กคือว่ายังเมือ แป้งใหม่เนาะดินมันอ่อนขุดมวนอยู่ดอก
อืมค่ายอยู่ดอกแม่น้องดีมกามใหญ่เนาะโอ้ผู้ลังคนนี่
หยวกอยู่โอ้ยลำบาก เป็นแม่ลูกอ่อน
เอาคักๆเด้อบ่บาทเธอยังบ่ได้ดีเด้อ
แก้วยังรักนี่
แก้วคุด
มาโนสิขุดเอง
<laughs> หนูผูกสิคุดเองตรงวันนี้
ลูกสาวมาก
<laughs> หนูหน้าบ่ต้องน้องหน้าบ่ต้องคุดหนูผูกสิคุดเอง
ถ้าลูกสาวมากก็ขุดบ่ได้คือเก่าเนาะบ่จักที่แม่คือเก่า
ค่าอยู่ดอกแม่ดุเฮ็ดหยังก็ได้เนาะแม่น้องดีมเนาะพี่น้องใส่หยังเพิ่นก็บ่เกี่ยงเนาะเฮ็ดได้หมดทุกอย่างขยันขันแข็งเนาะ
เฮ็ดได้เฉพาะมีกล่องเนาะออกนอกกล่องแล้วบ่ได้
<laughs> เอานอกกล่องบ่ได้บ่
บ่ได้ไปทางไหมต้องเอากล่องแง่อยู่ตลอด
ไปถีบกับไม้ไม้ไว้เนาะแล้วก็แม่น้องดีมขุดกำลังเนาะแล้วก็จะคอยหาลักมาใส่แต่ละน้อยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ไก่สีบ่อแล้วเนาะลักเขาก็ได้เก็บหันเก็บหนีมาใส่ยังอ่ะพักยัง
พอ ห้าพักอีกตบยังบ่ได้
พักตบเอ่อจอกได้อยู่บันขอยังไม่ไปเอา
ต้องไปเอาอยู่บ้านพ่อ ต้องไปอยู่บ้านพ่อเขาละ
มือวางจังไปเอา ใส่ผักอันนี้ก่อนเนาะ ผักปอดเนาะพี่น้องจักเผินไปเอามาใช้บกละเอามาใช้ อืมไปเอาน้องพายไก่บานเนาะ นี่กะ อิ่มแล้วนะพี่น้อง ของนิ้วกับปอยออกมาเนาะ มีตัวตุยๆพี่ๆเนาะ โอ้มันกินกกวยได้งัวฮะ มันเป็นไร เนาะปล่อยให้กินก่อนเนาะพี่น้องปล่อยยาดกอยู่ไหน ตอนนี้ก็พาแยงกระสือมาแล้วก่อเท่าไรนี่
สามสิบห้า
อีแม่ซื้อให้บ่ ก่อใหญ่นี่ห้าสิบได้นี่แต่เก่า
ตัวใหญ่บ่เนี่ย
อืมคันก่อน้อยหันสามสิบห้า
ตัวใหญ่ห้าสิบบ่หน่อยสามสิบห้า
เกลือมาเอามาบ่ได้
<laughs> ผู้ใดผู้ใดผู้ผู้แน่ไปเห็นสักกระโดอยู่ ตายไปสื่อมาเนาะ พอดีมาหอดเที่ยงอันรถรถเป็นยังก่อ
ติดบ่ได้
รถติดบ่ได้
อ่อนนะหัวติดบ่ได้หยังวะ
<laughs> พอดีอยู่มามาติดบ่ได้นะหัวเนาะบัดมาหอดเที่ยงพัดติดได้ ก็โศกดีไปเนาะได้จุงหน่อยนึง <laughs> ว้าคุ้มใหญ่เลยเนาะ รักใหญ่เลยเนาะ เอาเอาเสาลงลุม
มันเชิงเด้อ
เจิงติ
มันบ่เชิงเลย ทับแข็งจ้ะ
ค่ะไปซื้ออุปกรณ์มาเนาะก็ซื้อตะตะปูหน่อยแน่แล้วก็ซื้อเลขหลวดแน่มาไว้มัด
แบตไก่สิหมดเลย
เปลี่ยนมาให้ นี่บ่ ใส่ข้างในปะแมนจะบอกมันจะไปอยู่ก็ต้องข้างนอกเลย
เนาะ
อืม
เป็นว่า
วางไว้เลย
พูดแล้วเอาแต่พูดแล้วมา
บ่เอาต้นรักมันเนี่ยหรือว่ากกใหม่นี่เนาะกกกระทันนี่
ว่าตัก
เออกกกระทันนี่มันจึงอยู่มั้ง เอาตะปูก่อนเอาตะปูตอกมันจึง
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เอ้า
ตอก จับก่อน ตอนนี้ยังหมาเนาะ
ตัวนี้เลยจ้ะ
เออเอาข้างนี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวจับก่อน ดี
เอาเพียงนี้
ที่ต่อเองบ่
เบิ้งปีนไง
เอาดินเถอะ
เออตอกตะปูให้มันอยู่ก่อน หลวดเอา เอาหลวดมา
บ่ได้ตอกตะปูอยู่ไปต่อวัวผมมือนะ
เออ
ตอกข้าว
ลูกยื่นตอกนะ
แต่ว่าผมมือเองหนาวว่าถี
เปลืองแล้วบ่
นี่ก็ได้เอาจับ
ตอกไล่อัน
สินค้าจ้ะ
เจ้าคือมาลงสูง
โอ้แค่อยากขาด
นุ่งสูงสบายกว่านุ่งสิ้น
เอ้าหัวนี่แลนเข้ามาอีกแล้ว
หัวตกน้อง
มา
นี่ออกก่อนงัวสิมา
อ่ะกี่กี่ก้อนกี่ก้อนหัวมา ไหน
ตีนขึ้นมา
จุดใหม่อีกเนาะ ดอกลุมก้อนอย่าดึงขึ้นสูงอะไรตีนมันขึ้นบน อืม ทุ่มอยู่บ่ได้บ่นี่คือนั่น
เป็นครึ่งหนึ่งนี่คือว่าเป็นเป็นกลางน้ำเนี่ย
ฮะ เออหรือว่าหัวอันนี้เฮาบ่เอาอันนั้นก็ได้เฮาเอาน้ำบักจับมาใส่แล้วเอาอันนี้มาใส่เอาบ่
โรโรเด
นะ
จักก็ว่าถูกว่าเนาะ บ่ใส่ตะข่ายหั้นนะใส่เอาอันนี้แย่ง
นี่จะเปื่อย
เปื่อยบ่
โอ้ยเปลือกไปแล้วเอาพัก
ดึกอยู่พื้น
ตอกตะลุม
ตอกอยู่พื้นมันก่อน
ตอกอยู่ข้าวเห็นบ่เนี่ย
อันนั้นก็ยังบ่ได้ตอกให้ได้นะ
เอาให้สตอกอันนี้
นี่ตอกหัวมันเขาเนี่ยยังบ่ได้ตอกหัวมันงับ
อ่าเห็นบ่
งับหัวมันเขา เออ <laughs> หัวหัว
มา
เซฟ
ปมือ
ซาบหัวบ่มือกูนี่
อันหัวปมือแม่น้องดีม
เซฟมือน้องดีม
ขนาดอยู่กับห่างก็อยู่ผีก็ยังสิเอาอยู่ เฮ็ดเจ้าเฮ็ด
หน้านั้นไม่เคยเหมือนสาย
พอตอกตะลุมหาเทิง ขึ้นไปหาเทิง
เอาก็ตอกตีนมันเลยเด้
เออ ตีนตอกแล้ว
ว้าย
เหลือแต่หัวปมือแม่น้องดีมบัดนี้ ยังบ่ทันได้ตอก
มาจับให้แน่
คุดคุม เออเธอแม่น้องดีมเห็นแล้ว มันสิบ่หลอดไปบ่เลยบ่หมุนไปบ่เลย บ่ไปแล้วล่ะวะเนาะ
เอาก็ได้
นับเด้อแม่น้องดีมเด้อ
ฮะ
นับเด้อกบหันเด้อหัวหันเด้อ
นับกบบ่
มันเลิกพอแล้ว
เอาจังสิได้หู <laughs> มันเชียร์คือมันยั่ง
แต่หูแล้วว่าเจ้าขุดกว้างเกินไป
เอาไปแล้วโทมเอา
อืม
เอาสองเอาสองสามติดกันบ่
สองสามบ่เอาใหญ่ห่างกันโดดก็ได้ ทีมงานthip channel เนาะเป็นทุกอย่าง
จะตายได้เมื่อ ยังเว้นแล้วบ่ปาก
เออดีเนาะ เอาหน้ามาบัดนี้
ไว้ตัวนะ
เดี๋ยวรถก่อนดิ
ฮะ ยัง
มันก็ไม่ตัวนะ
เออตัวนี้ไอ้แก้ว เออกระปูนี่ให้มันออกอยู่นี่ก่อน เออครอบครัว
กูบ่ใส่นี่ก็ปูนี่
บ่แล้วบริสิบริยูนำกันนะ
โอ้ยใส่
พาดอันนั้นกับปู
ฮะ
นั่นดิ
พาด
เออมันบ่ลื่นดอก
อืม
มันลื่น
เออเอาลง
คือลูกพี่มาถ้าถือว่าปรับหิวขึ้นมาแล้ว
เอามาอีกตาย
ว่าหลน
ปฏิแม่
ตัวปูตัวผู้ปูหรือว่าอันนี้ตัวแม่
อืม
ตัวนี้อ้วกก็ลงน้ำ
ไผ
กันในหนามเนาะเป็ด
ลายคนเลย
เอาใส่เต็มนี่ได้ ให้มันลอยได้มันแล้วให้มันไตออกได้
มันมักละออกแหละ
เอาก็ให้มันออก
มันเขาจะยิกทางนี้
เอาก็เดี๋ยวก็จิกให้มันแล้ว
ตายตายอะไรนี่ฮะใช่ลายไหม
มันหักได้ลาย
ใส่เต็ม
มันนักเจ้าเลย
ไม่ใช่อัน ลูกกบ
เดี๋ยวอยู่นี่นี่ ไปหามาขายแม่ลูกกบที่มันมีแข็งมีค่าเรียบร้อยบ่มีห้างแล้วต้นละร้อย
กบไม่ห่างเอียนี่
เอากระกบ
นี่นะลูกมัน
กระหวกเป็นห่างกันดิเพื่อจะว่ากบ
เอา
เอาก้อยบางห้างมันอยากบื้อลงน้ำบ่ได้จูมัน
เบิ่งใส่ตัวนี้ให้มันเต็มกัน
เอ็นนะ
เอาอันอันนั้น
เอา อันนั้นพัดบ่ได้เอามาบ่ตาย
ใส่กาบใหม่กาบ
เอาตัวผู้ตัวแม่มาลง
นั่นนี่
นักได้
อ่าต้องลอย
อะไรมากันแท้น่ะ
เขาต้องได้เลือกเอาด้วยตัวใดมันเป็นเป็นใหญ่ๆสำคัญเลยต้องใส่นั่นนี่
โอ้ยเดี๋ยวจะมาขอ
นู่นลอย
เที่ยวค่ะ
มันเข้าไปตึงแค่นี้กูขี้เล็กทำให้ถึงมันปูคายหมดแล้ว
อยู่ใส่จับมาเด้อ
วัวแล้วมันตึงแค่ถือเลย
เออนั่งมึงจะได้กับผู้ควายมึงบ่จังแต่ป้องนะ
เขามีวะ
เลยดำนาเนี่ยบักเพิงกระบะ
บอกแล้วผม
ดำนาช่องคน
บ่มันสิมา
เข้าหาไหน
ก็ไปเลี้ยงงัว
ยังบ่แล้ววะ
มีแต่บักเจนดำนากับแม่ช่องคนเออบักเจนให้ลูกกาแม่ดำนาผู้เดียว
บ่เฮิงเนี่ย
แล้วก็บ่มีเงินมากู้หันบ่มีเงินหัดสิซื้อน้ำมันโลไทยหน้าว่านี่
โทรมา
โทรมาเถานี่เลยฝากเงินมาแค่ชามแจ้ง
ไปเขาใน
เจ็บตีนเด้หันก็ดี
กระปูฮะออกอีกเลย
เออเดี๋ยว
ยังบ่เท่า
เอากระทั่งใส่น้ำแล้วแล้วเอากระทั่งใส่มันมัน
หน้าหางานยังบ่ได้ลงเดียวนี้นะ
ว่าจะกินยังบ่ได้ดีอยู่
เออเออเออ
หน้าหา
ไอ้โครงมันหักเด้
ลงเลย
คงมันหักเป็นโถเด้อ
ว่าแล้วมามาเหยียบแน่
เดี๋ยวมันบล็อกมัน
งานได้อันสิได้ไปซอยมันบ่บ่ได้ไปเอ้ยเป็นหนาวคือลงกลางหน้า
เขาจ้างวันเท่าได้อยู่พุ่น
จางวันสามสิบก็หรือสี่สิบนี่แหละ
สามสิบจากมันจางหน้าตรงไหนก็สามสิบ
จักมือแล้วมัน
จักแล้วหน้าหางานหาเขาดำแม่แต่เข้าใจคือบ้านเฮาดำมันนะ ดำคือจากตา
เอา อันนี้ลงไป
ให้เขาใต้ก่อนจังดำ
โลกาอะไรไปดำซอยบ่
ตายสิ
กระดังเปียกตาย
ไปทางน้องบ่ละเอาสิ
นี่เต้นเอาอะไร
ออกแล้ว หน้าผากจะไปไม่
อย่ามันเต้น
โอ้จิกกัน
ได้แล้ว
ทมมันนี่ทม
ไหมเฮ้ย
บ่น่ะมันลาย
จิกไหม เอาเขาก็ให้มันแนวนี้มันเมื่อยลิ้นแล้วมันมันออกเป็น
ความมันหน้าผาก
แล้วก็อยู่
ลินอยู่บนอื่น
เออก็หน้าหางานก็แล้วหน้าหางานแล้วก็ถือว่าแล้วมันวะ
หางาน สอบหนึ่งแล้ว
ได้หรือบ่เนี่ย
ยังไม่ได้ลงหน้าหางานหัน
ได้แล้วนี่เนาะ โอ้ยกันใจ
งัวกับไม่เท่าก็ไปได้เบิงแบะบะก็ไปได้เบิงหายนอนเดี๋ยวนี้ไม่แต่นอนเมื่อมือบริเวณเขาวะ
ตัวเป็นค่าบ่ใส่นี่นี่ค่ะ
เออตัวมันหน่อยละใส่ตัวนี้ให้มัน
อะไร
เอา
เอ้ยมัน
อยู่ตาม
ออกเลย
ติ่นแล้ว
ของกินมากินแบะ
ออกเลยชุออกเลยออกเลย
เดี๋ยวตายเห็นบ่ครีมข่อยตาย
บางว่าที่เรา
ครีม
งานนี้
เขา
แล้ว
ครีม
ว่าที่
กินทมแล้วมาซะ
ตึงบะลึงตึงตึงบะลึงตึงตึง
ตอนนี้ก็เสือลูกกบเนาะ ไปเลยไปเร็ว
ยามัน
บ่เป็นเลยดอกมันอยู่ในนี่
อืมยันหมดเลยตึก
แม่นรถเออ มาเลยฮะ
หมูหน้ามาส่ง
ใช่เลย
เอ้อหางมันกุด
เดี๋ยวได้ตีนเหยียบอีก
เอ้าโอ๊ย ไอ้แก้วจับเนี่ยมันออก
อืมคือเปีย
ใช่
อืม
นี่
อืม
ก็มาทองน้ำทิ้ง
เฮ้ย
ว่าจะได้ตัวเป็นแข็งเนาะ
อืม
ไปเอามาเอาแม่เกี่ยว
โยกกัดทางในกระ
นี่ฮะ
ก็ละลอย
แข้งอยู่แล้ว
คนละร้อยโต
ก็บ่มาหลักนั่นนี่แล้วก็คายต่อ
กัดแล้วมันแย่งกัดแล้วมันแย่ง กัดทางในกระแข้งอยู่แล้ว
เนาะพอทางนี้
อะไรมา
ก็บ่มาเอาในอ่างแล้วก็ไปคายต่อ
มันไปหาย่างแถวบ้านพุ่น
บักแขงูบักเนี้ย
เออบอกเขาแม่
เอ๊ะ
ได้ให้พ่อลูกเขาเด้
อืม
ตายไปเหยียบกับปูนี่
อยู่ไส โอ้ไม่ได้เกี่ยว
มันทอดเลย ได้ตึกเอาในน้องนี่ป้านี่
มีปะ
คือกันละกี่ละ
โอ้ยมันก็สิมีแล้วกับปูเนาะ
เอาไหมเอามาอันนั้นเดี๋ยวสิเห็ดบด
นะ
มื้อก็สิตึกให้มื้อก่อน
เลี้ยงเลี้ยง
เล่นอยู่นี่เป็นดังดัง
ปู
โอ้ยแถวห้วยก็ยังมีมันก็มีในน้อง
ดังหายติ๊กแล้วไม่ได้เอาขวดปิ้น
พวกเขาเลี้ยงค่ายเขาเลยจะรวยอยู่ไทย
ไปว่าเบ่งยันว่า
โอ้ยเกี่ยวอันทอกที่แม่หนามมันนี่มันจับบ่ได้จัก
น้ำเขาคือกันแหละกินน้ำเกะกัน
เอา
ตัวนี่
หักนก
คือบ่เอาอันนั้นมา
กินนมจะได้รับค่านมแล้วนมเลย
เอาว่าจะได้โตมาเอาทอกทอกทอก
ทางเด้
ฮะบอกให้
สิเด้
ทอกให้พวกน้องนี่
เอามาจับซะสิทอก มาจับ
บ่ทนแล้วก็ปูนี่แหละไปเลยมา
มาจับสีมาจับ มาจับ
เออ อันนี้มา
จะไปไม่ตัวอย่าง
เอาทีละน้อยว่ามันจะตายก่อน เอาปล่อยลงแล้วต้นนี้ต้นต้นต้นนี้ต้นน้อยหรือต้นใหญ่
เอาลงทุนแล้ว จะเริ่มปุ่นค่ะ
มันจะ มันจะมันจะมันก็จะอยู่ได้หมูหลาย
เอาเอาตัวนี้ไปได้
ตัวน้อยเอาลง
คน
อย่าไปเหยียบมันนี่แหละมันออกก่อนเนี่ย
เอ๊จะเป็นในหมอขอกู
มันออกหมดแล้วนะน่ะมันลายอะไร
บัตรถ้ามึงเห็นมาหน่อย
บ่เป็นหยังตั้งให้มันออก
อ่ะมึงทิมทิพทิพลักอันนั้นได้บ่
มาลองใส่
บัตรยังบัตรเลยครับ
บ่นะบ่ได้ข่าว มันละพระ
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็
ปวดตรงนี้ก็ได้แปลงในแปลงนั้นไม่ใช่เงินจะบ่มี
ปล่อยลูกกบเขาลงแล้วเนาะนี่
นี่แต่ตัวหน่อย
โตให้กูก็บ่ได้เหตุได้ก็บ่ได้นะคะ
เอาอันนี้มาใส่ดีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันตายลงเอง
เดี๋ยวทางมันเวลาให้ง่วงก็ง่วงจะสำลายมันอยาก
เพราะว่ามันจึงหัวตัวได้ตายบ่ตาย
ได้ บ่ได้ได้บ่
แล้วยังซามมาพี่น่ะ
บ่มีบ่มีอันเนี่ย
ทราบมาพี่แล้ว ทราบไหมงัว
บ่มีน้ำกินบ่นะ
บอกมันเลยว่าสูบกินเองโลด
จบท้ายย่างจะปากมันกับเปิด
บ้านจะเปิดน้ำ
นี่เนาะพี่น้องนี่
คือว่าบนไม่นางว่าอาจจะคิดบ่
แล้วเลยเนาะ นี่ ว้ายเอ้ยคิดว่าเหยียบกบ เต้นออกก็มีเนาะพี่น้องนี่กบเฮาก็จะเป็นประมาณนี้
เอาขึ้นสิ
แล้วก็จะเอาอันนะเอาต้นไม้มาปลูกให้มันเป็นโหมเนาะ
เอาดอกมาปลูกมันมันมันมักธรรมศาสตร์สวย
เดี๋ยวไปได้พักตบพักตัด
เออพัก
ตบอ๋อ
พัก ไอ้ยังก็กระจอกนะพักจอก
พักตัดเต่า
เขาเห็นอยู่ใช่ว่า
ตอนนี้วิธี
บ้านข้อเอ้ย
มันขอมันอยู่นะ
ไหลกบ
กบ กบมันบ่จักอันนั้นเนาะ
มันขอมันขอจะเห็นอยู่นะไซ
ยามันเลยแก้ว พี่อ้าวจะมาเหยียบกบ ดีแนวแนวอยู่ตับแตก
ใช่เลย
เอ๊ะหางมันกุด
เดี๋ยวได้ตีนเหยียบอีก
เอ้า
ตัวได้ตีนเหยียบอีก
เอ้า
ไปแก้ว
ยังไม่ทันเห็นเขาใส่เลยตีน
เหยียบเองวะ
มึงดู เกิดอุบัติเหตุ เจ้าเหยียบใส่
อยากทีเดียวเดียว
ใส่จนโอ้โห
ขอโทษบ่ได้ตั้งใจเหยียบตีน้เดียว
โอ
เบิ่งเบิ่งคนเดียวกับกบ
เวลาแล้วหมด
กันสองตีนนี่จักสีซ้ำได้เนาะ
สิออกจากป้อยนี่มันป้อยแล้วมันย่างแล้วยังมันก็เหยียบแล้ว
เออ
เอาลายคูบ
เนาะ
มายังบ่ได้มืด
ตัวนะ
นี่เนาะ
เลยแก
บ่ทับ
อันน้องอยู่นี่เวลาเปลี่ยนน้ำก็สิง่ายเนาะพี่น้อง
เหยียบตีนเดียวยังยังได้สับคันเหยียบพวกตีนเรียบร้อย
วิธีเหยียบเหยียบละหวกเนาะ
อ๋อ อืม
ยันยันพี่น้องเอฟซี
เลือกแค่นี้เลยพี่น้องเอามือเอามาลายๆเดี๋ยวนี้ก็แต่ว่ามันเริ่มใต้น้อยลงเลยเด้มันปรับ
มันแล้วยังเรือสำนี้เนาะ
อืม
สภาพได้เลย
มันเป็นพันบ่มาแต่บ้านเนาะตายยังบ่ตายบ่
ค่ะ
ยังสิหาสื่อมาเติมนะพี่น้องไปหาสอนเอาให้คน
ได้ออกอีกแล้วตายเอาไหมค่ะ
ให้คนไปสอน
บ่มันบ่ไปดอก
เฮ้ยอย่าเว้า
บ่เป็นหยังไหวนี่ ทมมีแต่ทมดินอันนี้ให้มันขึ้นบ่ให้มันไปใส่
บ้านทำมันมีบอลชอนแล้ว
ซื้อก็บ่ได้ขนาดซื้อนั่นตัวเขาเยืองเขาหักขา
นี่นะพี่น้อง บ่บ่ให้เขาหักแล้วเอา
ว่าบ้านมันไม่บอลชอนแล้วมันก็
ตั้งเขาไว้
เนาะพี่น้องนี่ก็จบเป็นเทียมหน่อยเนาะสำหรับอันนั้นกบแต่ว่ายังแล้วบ่เบิดดอกเพราะว่าอันนี้ก็ต้องได้มัดลวดอีกทีนึงให้มันอยู่ดีเนาะ อันนี้ตะปูเฮาครึ่งมันซื่อๆแล้วก็ จะเอาอันนี้ใส่อีกให้มันสูงกว่านี้เนาะยันเป็ดบินเข้ามามันสิกินเนาะ นี่ <laughs> คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจหลายเด้อแม่น้องดิมมาสวย ตายน้ำแล้วก็น้องเกยน้ำทุกคนน้ำมานี่ <laughs> เนาะ กะคลิปนี้สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องแล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งในตอนต่อไปเนาะกะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับแฟนคลับที่คอยแนะนำอันนะวิธีการเฮ็ดเกษตรต่างๆให้มาโดยตลอดเนาะตอนนี้ก็เอาตามแฟน
ดมดู
นี่แหละบนมาเสียออก
คลับเนาะแฟนคลับว่าแบบนี้ต้นทุนต่ำแล้วก็
ตอนเช้าแหละบนมาเสียออก
อ่ากบใหญ่ไวแล้วก็บ่คาวเนาะพี่น้องก็เลยเอาแบบที่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
ลองคอง
กบมันสิมาดีแค่นี้เลย
กะคลิปหน้าก็สิอัปเดตให้ปึกตืมเนาะว่าเลี้ยงแบบนี้แล้วมันเป็นจังไดกบมันโอเคบ่ส่วนอาหารหันให้กินอาหารปลาดุกเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ่เอาใหม่คนงาม
ผู้ได้สิได้
หักษาตีนตัวเองเด้อเด้ออย่างกะ
ออกเลยได้ออกเลย ปลอดภัยที่สุดคือการเหยียบ
ปลอดภัยที่สุดคือการเหยียบนี่เนาะ อันนี้คือก่อนเห็ดขอกบเนาะพี่น้อง
อันนี้แม่นรังเห็ดคอกกบก็จะได้ประมาณนี้เนาะ